Microsoft Excel ปัดฝุ่นคลิปนี้เป็นการนำสูตรพื้นฐานต่างๆมาลองพัฒนาเป็นระบบคำนวณราคาสินค้าน่าสนใจแค่ไหนมาดู นี่ครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ใครก็ได้เอาไปใช้ ถ้าเกิดเห็นว่าไอ้ตัวนี้เหมาะกับงานตัวเองนะ เพราะมันคือตัวอย่างในการคำนวณราคาสินค้านะครับ หน้าแรกของผมรายการวัตถุดิบ ผมก็จะให้เขาไปใส่ชื่อวัตถุดิบเนาะ สมมุติว่าเป็นแป้ง แป้ง อันนี้คือวัตถุดิบจริงๆเลยนะ แป้ง เราซื้อมากิโลละ อันนี้คือราคารวมกิโลละห้าสิบบาท กิโลหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน กรัมใช่ไหมครับ หนึ่งพัน กรัม แล้วเราก็ซื้อมะนาวมา ราคารวมตอนนี้มะนาวโลเท่าไหร่ไม่รู้ แต่สมมุติว่าเป็น หนึ่งร้อย บาท แล้วเราก็ใส่มะนาว เราได้มาได้มาได้มาหนึ่งกิโลเหมือนกัน โอเคไหม อันนี้ผมลองใส่ให้ดูแค่สองตัวนะ ถัดมาครับ จริงๆหน้ามันก็จะอยู่ตรงนี้นะเมนูว่าเราอยากจะคำนวณอะไร คำนวณวัตถุดิบหรือคำนวณราคาสินค้าทั้งหมดเลย ถ้าเกิดคำนวณแค่วัตถุดิบเราก็ไปดูครับ เนี่ยตัวนี้ผมทำไว้ให้แล้ว เมื่อกี้เราไปใส่ข้อมูลแป้งกับมะนาวใช่ไหม ตัวนี้มันก็จะขึ้นแป้งกับมะนาวให้เลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมยังไม่ได้บอกพวกเราแต่ว่ามันมีนะครับ เนี่ยตัวนี้จะมีให้เลือกแป้ง แป้งราคารวมมันคือ ห้าสิบบาท ได้มาหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลก็คือพันกรัม ต้องเปลี่ยนหน่วยกิโลให้เป็นกรัมนะ ราคาต่อหน่วยมันจะตกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาท โอเคนะ นี่คือราคาวัตถุดิบ ถัดมาครับ ถ้าเราอยากจะคำนวณมัน สมมุติว่าอาหารชิ้นนี้ อาหารชิ้นนี้ผสมไปด้วยแค่แป้งกับน้ำตาล เอ้ย แป้งกับมะนาวนะ วัตถุดิบตัวนี้ผมก็จะเลือกแป้งขึ้นมา แป้ง ราคารวมจำนวนที่เราซื้อมาราคาต่อหน่วย แล้วเราใช้ไปเท่าไหร่ สมมุติว่าเราใช้ไปครึ่งกิโล ห้าร้อย กรัม มันก็คือครึ่งกิโลเนาะ มันจะตกอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท แล้วเราก็ใส่มะนาวลงไป ผมก็ไปเลือกมะนาวมา มะนาวราคา หนึ่งร้อย บาท ได้หนึ่งกิโลตกหน่วยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท ถ้าเกิดเราใช้มะนาวไป ยี่สิบห้า กรัมเออ ยี่สิบห้า กรัม มันจะตกไป สองบาทห้าสิบ เพราะฉะนั้นต้นทุนของไอ้จานเนี้ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ แต่ถ้าเกิดคิดจริงๆแล้วอะครับ แป้งเราซื้อมา เราต้องมีการตวง มีการเก็บนู่นนี่นั่นเนาะ มะนาวเราต้องมีการเอามาหั่น เอามาล้าง มันก็จะมีต้นทุนแฝง ต้นทุนแฝงก็พวกค่าน้ำค่าไฟค่าแรงอะไรอย่างนี้นะ เราก็มาดูว่าเราต้องการเท่าไหร่ สมมุติว่าเราต้องการทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกำไรที่อยากจะได้ สมมุติว่าเราอยากจะได้กำไรอยู่ที่ จานละสิบบาทใส่ข้อมูลเสร็จปั๊บเราจะรู้เลยว่าอาหารจานนี้เราจะขายสี่สิบหกบาทโอเคไหมฮะทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาเล่นให้ดูเนี่ยคือการใช้สูตรที่เป็นพื้นฐานที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยแค่นี้เรามองภาพให้ออกเราคิดงานของเราให้เป็นแล้วเอาสูตรต่างๆมาใส่ใส่ใส่จับวางกันมันก็สามารถที่จะทำงานขึ้นมาได้เลยอยากจะเอาตัวนี้เล่นให้ไปที่ไปที่นี่นะครับไปที่นี่เว็บไซต์ของผมมันจะมีในส่วนของ Excel ระบบคำนวณราคาสินค้าจริงๆมีอื่นๆอีกหลายตัวเลยที่สามารถที่จะเอาไปเล่นได้นะครับก็ไปลองดูส่วนอีกตัวหนึ่งขออนุญาตขายของนะครับช่องทางที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมนั่นก็คือช่อง YouTube ของผมนะครับช่องนี้นะชุนชวนคลิกแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะกดตอนนี้เลยก็ที่นี่ผมส่งลิงก์เข้าไปให้นะครับกดติดตามได้นะครับเนี่ยตอนนี้ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อันนี้คือล่าสุดที่ผมได้อบรมไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นวิธีการใช้เทมเพลตของเอกสารนะครับแล้วผมก็จะออกคลิปต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับการใช้งานพวกนี้มาเรื่อยๆถ้าใครสนใจก็ติดตามได้นะตอนนี้มีมีหลายเรื่องแล้วล่ะอย่างแล้วที่ผมเน้นคือโปรแกรมที่ใช้ในการทำงานจริงๆนะอะไรที่ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับการทำงานผมก็ไม่ค่อยไปเล่นหรอก <laughs> แล้วถ้าเกิดอันนี้ฝากอีกนิดนึงคือถ้าเกิดเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ดีนะครับคนอื่นที่เรารู้จักก็น่าจะเรียนรู้ด้วยก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับฝากแชร์ไปยังช่องทางต่างๆเพราะว่าเป้าหมายอย่างที่บอกไว้ก็คือผมพยายามที่จะให้ความรู้คนเอาไปใช้ง่ายๆนะครับ